เอาล่ะครับผมก็นั่นคือช่องอะไรอ่านชื่อเอาไต เอาไว้สิชื่อช่องผมก็มีแล้ว ตอนนี้ผมจะเล่นแบบนี้นะ แนวเร็วแบบ Siren Head มีหน้าโหลดด้วยผมเล่นในโทรศัพท์นะก็จะ เออ เล่นยาก ต้องเข้าใจหน่อยนะ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไอ้หกคนเอง กูอยากได้ยินเสียงไซเรนเลยกูยังใส่หูฟังอยู่เนี่ย โอ้โห รถตีอลังการ กูโดดลงจากรถได้ไหม Siren Head โอ้ อ๋อ โอ้ โอ้โห มาแล้วแม่งโคตรแหลกเลย โอ้โหยังแหลกเนี่ย มึงจะบอกกันว่าโอ้โหผมจะออกนะ ออกที่กูกรีดเลยนะ ออกที่กูกรีดเลย โอ้โหแหลกโอ้โหครับขอโทษครับที่น่าจะวันแรกนะ เดี๋ยวให้จะลบเกมออกให้เยอะสุด เท่าที่ทำได้แล้วกันนะ เออ โอ้ อืมอืมอืม โอเค ผมจะรออยู่รถแล้วกันนะ โอ้โห เหลือกันอยู่สองเหลือกันอยู่สี่คนน่ะ เวนละ ขึ้นเร็วครับขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วคนไม่ได้อยู่คนเดียว อ่ะครับไปแมปต่อไปในสามสองหนึ่งได้ยินเสียง Siren Head อ้าว อยู่ดิ้งกว่านี้ no อ๋อไปนะครับ แม่ เกม no easy ถ้ามันก็ เออ ไม่โดด ดีแล้ว โอ้โหโคตรแหลก แล้วก็ก็ได้เสียง ซาเดนรถแล้วก็เกิดพลิกคว่ำมาครับ อ๋อ กูเดินตามพวกเชี่ยนี่ไป โอ้ย รอกูด้วย รอกูด้วย เออมึงอย่าติดนะ
ก็คือวันและเวลาที่รายการเคยออกอากาศ เห็นว่าจะเป็นวันศุกร์ที่สามสิบกรกฎาคมที่จะต้องออก แล้วก็ยังมีคน เดินเข้าไปแจ้งความอยู่นะทีนี้ก่อนหน้านี้เป็นกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านจำได้ไหมคะสตรีโคราชรวมตัวกันแล้วก็ชูมือไชโยไชโยย่าโมออกศึกนะคะล่าสุดเป็นกลุ่มข้าราชการบำนาญหลังย่าโม แจ้งความในข้อหาเดียวกันกับของสองกลุ่มแรกก็คือพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จค่ะ ที่นนทบุรีค่ะให้คุณผู้ชมดูหน่อยคนร้ายไปขโมยมอเตอร์ไซค์จอดเอาไว้ค่ะมาแท็กซี่นะคะคนร้ายเนี่ยเช่าแท็กซี่มา เสร็จแล้วก็ลงจากแท็กซี่ใส่หมวกกันน็อกด้วยลงมา แล้วก็เข้าไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ที่ลานจอดรถในหนึ่งย่านนทบุรีลงมาแล้วค่ะ แล้วก็เดินไป ใช้เวลาก่อเหตุเนี่ย ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ ส่วนระหว่างก่อเหตุแท็กซี่คันนี้จอดรอนะคะ เหมือนว่าลงแล้วก็จอดรอขโมยแล้ว
เฮ้ย
พอขโมยเสร็จ จนเรียบร้อย
เออ มีไฟฉายมันก็ไม่เปิดเนาะ
ไปแล้วจะเห็นด้านมุม